โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาโตแล้วนอกจากโทรแล้วเขาก็ไลน์ด้วยค่ะไลน์แบบ วันนี้ไปทำอะไรมาไปเอ่อ
หมายถึงเล่าให้พี่นนท์ฟังเนี่ย
ใช่เขาพิมพ์ยาว
ผู้ชายรู้ไหมว่าอันเนี้ยเป็นข้อความเรา
อ๋อรู้เลยค่ะเพราะว่าปกติเขาจะเขียนสั้นมากแค่ประโยคเดียวอะไรอย่างเงี้ยประโยคแต่นี่ปีเขามาเป็นเรียงความ
เป็นสายรายงานประจำตัวเลยครับ
บางทีเอ๊ะหรือว่าขอแม่ขอเช็คก่อนนะ เนี่ย
เราเอาหมดเลย เป็นหน้าที่อยู่แล้วเนาะพี่แอฟเนาะมันไม่ต้องบอกรู้กันอยู่แล้วมันก็ควรจะไป
ไปส่งแล้ว
อย่าไปใช้คำว่าหน้าที่สิ
ใช้คำว่าอะไรดีนิยามไม่ถูกเลยค่ะพี่แอฟ
นั่นแหละ
ก็คือสิ่งก็คือสิ่งที่แฟนต้องทำให้กัน
ก็เป็นแบบเป็นน้ำใจอะ เป็นปลอดภัยสุดๆเป็นความน่ารัก
เออซึ่งเขาก็สม่ำเสมอตรงนี้ด้วยเนาะพี่แอฟเนาะ ดูแล take care
ค่ะ
เขาไปส่งเราไปรับไหม
ไม่ได้ไปรับค่ะ
เพราะเขาไปแล้ว
แอฟแบบกลับมาแล้วลงลงเครื่องปุ๊บเข้าไปอาบน้ำที่บ้านแล้วก็ไปสามแซ่บเลย
อ๋อ
มันดีไหมคะกับกับ moment อะไรแบบนี้กับความสม่ำเสมอของเขาพี่แอฟ
ดีที่สุดค่ะ
เออ
ค่ะหมายหมายถึงว่าดีที่สุดสำหรับแอฟเพราะว่าแอฟคิดว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่า เท่าการดูแลความสม่ำเสมอแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไม่ได้ดูแลแอฟคนเดียวอันเนี้ยมันสำคัญเพราะว่าแอฟไม่ได้แอฟไม่ใช่ผู้หญิงตัวคนเดียว
แสดงว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ค่อนข้างที่ห่างกัน เยอะนานที่สุด
สองอาทิตย์ก็ก็คงใช่ค่ะ
แสดงว่าคุณปีก็ต้องวิดีโอคอลเล่าทุกอย่างให้ฟัง
เฮ้ยปีน่าจะติด
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาโตแล้วนอกจากโทรแล้วเขาก็ไลน์ด้วยค่ะไลน์แบบ วันนี้ไปทำอะไรมาไปเอ่อ
หมายถึงเล่าให้พี่นนท์ฟังเนี่ย
ใช่เขาพิมพ์ยาวยาวแบบ
แม่ไปแอบอ่านแชทอ่านอะไรไหมคะดูแชทดูอะไร
เขาเขาใช้แชทของแอฟ เขาใช้เครื่องแอฟแชทแอฟเพราะว่าไม่ได้ให้ลูกมีมือถือ
ผู้ชายรู้ไหมว่าอันเนี้ยเป็นข้อความเรา
อ๋อรู้เลยค่ะเพราะว่าปกติเขาจะเขียนสั้นมากแค่ประโยคเดียวอะไรอย่างเงี้ยประโยคแต่นี่ปีเขามาเป็นเรียงความเลยว่าวันนี้ไปอะไรมาบ้างวันนี้วันนี้ไปสมมติวันนี้ไป Universal ไปเที่ยวไปอะไรมีอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นลูกจะเห็นหมดว่าเรา
เล่าเหมือนเขียนเป็นไดอารี่
อ่ะเรารู้สึกยังไงกับลูกเราที่แบบ moment แบบอธิบายเล่าเป็นฉากๆๆให้กับนนท์ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะก็เหมือนเขาก็ก็เราก็ได้รู้ว่าเออเขาเขาสนิทใจกันมีอะไรก็อยากจะพูดคุยกันอยากจะเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยและยิ่งถ้าเป็นเรื่องการเขียนก็สนับสนุนลูกอยู่แล้ว
เป็นสายรายงานประจำตัวเลยครับแม่
บางทีเอ๊ะหรือว่าขอแม่ขอเช็คก่อนนะ เนี่ย
เราเอาหมดเลย
มี writer
ใช่
หรือว่าเขา
เขาจ้างหรือเปล่า
เขาจับมือกันหรือเปล่าครับแม่
เขามีดีลกันหลังบ้าน
เล่าละเอียดเลยค่ะทำอะไรมาบ้าง
ใช่
หรือช่วงที่เขาแบบคลุกคลีสนิทสนมกันเนี่ยมันมีการดิวลับกันเกิดขึ้นพี่แอฟ
ให้เป็นหูเป็นให้เป็นหูเป็นหูเป็นตาแทนอะไรอย่างเงี้ย
นี่จะขอมีไลน์แยกออกไปบอกไม่ไม่ได้ค่ะใช้
นอกจากสร้างไลน์กลุ่มสามคน
เออน่าสนใจ
แสดงว่าพี่แอฟถ้าพี่แอฟตอบไปค่ะอย่างเงี้ยคือแสดงว่าเป็นพี่แอฟแล้ว
ทำไมนะ
สั้นๆตอบกลับ
ขาสั้น
อ๋อใช่ค่ะถ้าสั้นๆหรือสติ๊กเกอร์
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ